อย่าโยนลูก อย่าโยน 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 ไม่โยน ไม่โยน ไม่โยน
ไม่บินมันก็ต้องบินได้
เอา ใครเสร็จแล้วก็ขึ้นมาลูก ใครเสร็จแล้วก็ขึ้นมา ใครเสร็จแล้วก็ขึ้นมาค่ะ ใครเสร็จแล้วขึ้นมาเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วขึ้นมาเลยค่ะ อย่าโยน อย่าโยน อย่าโยนลูก อย่าโยน นายพี เธออย่าไปทั่วทีปที่ ที่